ไฮไลท์เด็ดๆนะคะ
รอบ China Qualifier
ค่ะ คนแรกเลยนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะนั่นคือคุณเลสทุกคนน่าจะแบบว่ารู้จักอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
เขาเนี่ยเป็นแชมป์โลกสองสมัยนะที่สำคัญผู้ชายคนนี้เนี่ยเวลาจะ pick มอนอะไรเนี่ยทุกคนมีตะลึงแน่นอนนะคะ
อืม
และอีกคนที่นิ้งบอกว่าจับตามองค่ะพี่โอมก็คือคุณบิ๊กเจคือเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่สามของโลกใบนี้ที่เข้ามาแข่งใน
ใช่
SWC นะคะ
ครับผม
ซึ่งวิธีการเล่นเขาเนี่ยโหดแก้เกมเก่งเล่นละเอียดมาก แล้วมอนดุเดือดทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้ามีอินฮีเวอร์คาร์เดอร์เทียนหวางนี้นะต้องไปช่วยให้กำลังใจผู้หญิงหรือสาวน้อยคนนี้กันค่ะ
หาผู้เล่นที่น่าสนใจหนึ่งคนเนี่ย ผมยกให้ทาสนะครับ ที่เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งสมัยนะครับ ปีนี้ก็เขาก็แสดงผลงานได้ดี มีมอนแปลกๆ มาในการแข่งขันเช่นกัน ก็รอดูว่ารอบต่อไปจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ในการแข่งขัน China Qualification เนี่ยมีผู้เล่นน่าสนใจหลายคนมากๆนะครับ ที่น่าสนใจจะมีอาร์คนะที่เขาเอ่อปราบผู้เล่นคนอื่นเนี่ยโดยที่เสียสกอร์แค่เกมเดียวนะในการเข้ารอบมาครั้งนี้นะครับ แล้วก็คุณคังจิงนะคังจิงเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเก็บเลสมา สามศูนย์ เออโคตรโหดเลยนะครับ คือแบบ เออไม่ไม่ค่อยเจอนะ ใครที่จะเก็บเลส สามศูนย์ ได้นะ ซึ่งคุณคังจิงเนี่ยทำมาแล้วนะฮะ